วันศุกร์แล้วไงเลี้ยงลูกแทบตายเหมือนเดิม
มีสิทธิ์แค่คิดนะ
แต่ไม่มีสิทธิ์ตาย
เดี๋ยวไม่มีคนเลี้ยงลูก
ชาวเน็ตบางท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่าก็อยากมีลูกเองนี่แล้วจะมาบ่นทำไม
ใจเย็นๆก่อนค่ะพี่สาวชาวเน็ต
โมโหอะไรเบอร์นะ
ดิฉันแค่เหนื่อยค่ะ ก็เลยอยากระบาย
และถึงจะเหนื่อยและท้อแท้แค่ไหน
ก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเจอคอมเมนต์แย่ๆแบบนี้ดิฉันร้องไห้ขี้มูกโป่งไปแล้ว
ตอนนี้หรอมาเลยมาสิมาเลย
จะด่ากลับเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะดิฉันแกล้งเป็นบ้า
ทำตัวไม่รู้ไม่ชี้บ้าๆบอๆไปเดี๋ยวเขาก็เหนื่อยไปเอง แค่คนอื่นทำไมใส่ใจลูกตัวเองก็พอ
แต่ถ้าเป็นคอมเมนต์ตักเตือนและแนะนำอันนั้นคือดี
กราบขอบพระคุณพี่สาวชาวเน็ตเป็นอย่างยิ่ง เริ่มต้นวันศุกร์สุดหรรษาของเราด้วยการทำแพนเค้กกล้วย
วงเล็บไซส์มินิ
คนทำก็มินิ
แต่มือก็คือระโยงระยางมาก
นี่คนหรือปลาหมึก และนี่ไม่ใช่เป็นวันศุกร์ธรรมดา
เพราะว่า
วันนี้ย่าจะมานอนด้วย ย่าของเด็กๆ ก็คือแม่ย่าของดิฉันนั่นเอง
ซึ่งก็หมายความว่าเป็นแม่ของปาปามังคุดนั่นเอง
เขารู้กันแล้วจะอธิบายเพื่อ เพื่อให้คนฟังงง เดี๋ยวไม่มีอะไรพากย์พี่สาวชาวเน็ตก็สงสัยอีกว่าพากย์เร็วขนาดนี้หายใจทันไหมพากย์เร็วไปฟังแล้วปวดหัวมาก มันเริ่มต้นจากการที่เราพากย์คลิปลงใน YouTube Shorts แล้วในนั้นเขาให้ลงได้แค่หนึ่งนาที ก็เลยต้องพากย์แบบเร็วแบบสับ มาตอนหลังคนก็เรียกร้องว่าอยากให้พากย์ยาวๆบ้าง นั่นแหละก็เลยติดความเร็วมาจากตรงนั้นแหละ ตัวจริงไม่ได้พูดเร็วขนาดนั้น ตัวจริงเป็นคนสวยค่ะอ่ะกลับมาได้แล้วมาต่อกันที่แพนเค้กกล้วยของเรา เมนูนี้ลูกสาวชอบมาก อยากรู้ว่าชอบขนาดไหนใช่ไหม ชอบขนาดที่ว่ามันยังไม่สุกเลยกินแล้ว อันนี้ไม่ดีอย่าทำตามเพราะมันมีไข่ดิบ มีใครอยากได้สูตรไหมอ่ะบอกให้ก็ได้ ถ้าแม่บ้านที่ไม่ทำงานบ้านอย่างดิฉันทำได้ทุกคนก็ทำได้
ง่ายมาก
ส่วนผสมก็มีแค่กล้วยไข่แป้งสาลีอเนกประสงค์นมเบกกิ้งพาวเดอร์แล้วก็กลิ่นวานิลานิดหน่อยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าบ้านไหนมีลูกเคล็ดลับสำคัญก็คือ
ต้องให้ลูกเป็นคนทำค่ะ
ไม่อย่างนั้นจะทรงเกลี้ยวกล่อมได้
แต่ถ้าลูกบ้านไหนไม่เป็นก็ขอแสดงความยินดีด้วย
ใส่น้ำตาลนิดนึงก็ได้ตามใจชอบ บ้านเราไม่ได้ใส่เพราะเด็กชายออสการ์ยังกินน้ำตาลไม่ได้อืมเป็นอะไรมามาพากย์อยู่มามาทำงานอยู่ ขออภัยลูกชายอยากมีส่วนร่วม ถ้าพูดได้คงอยากจะถามว่าทำไมมามานั่งพูดคนเดียวอ่ะกลับมาก่อนกลับมาต่อกันที่แพนเค้กส่วนผสมทุกอย่างแล้วก็คงเลงคงเลงให้เข้ากัน ตั้งกระทะแล้วก็สเปรย์น้ำมันนิดหน่อยนิดเดียวเท่านั้นแค่พอไม่ให้ติดกระทะ เสร็จแล้วก็หยอดหยอดเหมือนขนมครกเลย บ้านเราใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ มันจะออกมาเป็นไซส์มินิขนาดพอดีคำใครขี้เกียจหยอดจะทำเป็นชิ้นใหญ่ก็ได้ไม่ว่ากัน ใครพร้อมหยอดไปก่อนเลยดิฉันยังไม่พร้อมลูกชายอยากกินนมมามาช้ามากรอไม่ไหวกินนมไปก่อนละกัน ได้กินแล้วตอนนี้ happy มากไปแม่ไปหยอดต่อได้ พอเป็นสีเหลืองอร่ามงามตาก็แสดงว่าใช้ได้ น่ากินจนลูกสาวอดใจไม่ไหวแต่ใจเย็นก่อนมันยังร้อนอยู่โอ้ยดาดปากไม่เป็นไรไข่ออกมารอให้เย็นแล้วก็กินเข้าไปใหม่อันนี้ไม่ต้องทำตาม แม่ก็หยอดไปพี่สาวก็กินไปเด็กชายออสการ์กำหมัดรอแล้วทำเสร็จแล้วเหลืออยู่แค่นี้และสี่ชิ้น ลูกสาวกินหมดแล้ว
ยังเหลือเยอะอยู่ยังเหลือเยอะอยู่
จะกินแต่แพนเค้กกล้วยอย่างเดียวแม่ก็กลัวจะติดคอ
แถมโยเกิร์ตให้ด้วย
และผลไม้เป็นบลูเบอร์รี่
เอ้าเมื่อกี้นึกว่าอิ่มแล้ว
กินไปประมาณเกือบสิบชิ้น นั่นคงเป็นแค่การชิมสินะ
กินโกโก้หรือโอวัลตินก็ไม่ฟินเท่ากาแฟ
อันนี้ซื้อแบบเป็นกล่องสำเร็จรูปมานะทำเองไม่เป็น เอ้าหันไปเทกาแฟแป๊บเดียวบลูเบอร์รี่หมดไปแล้ว มือซ้ายถือช้อนโยเกิร์ตมือขวาถือแพนเค้กโอ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าแม่เสิร์ฟโยเกิร์ตแบบไหน ที่บ้านใช้เป็นกรีกโยเกิร์ตรสธรรมชาติ เนื้อมันจะมีความเข้มข้นเวลาเราตักใส่ช้อนให้เขากินเองมันจะไม่ค่อยเลอะเทอะ วงเล็บแต่ก็ยังเลอะเทอะอยู่ดี แต่ก็ไม่เป็นไรค่อยๆ ฝึกกันไป ส่วนอาหารเช้าของแม่ก็ทานโยเกิร์ตกราโนล่าแล้วก็ขโมยบลูเบอร์รี่ของเด็กชายออสการ์มานิดหน่อย นั่งรอแม่กับพี่สาวจนโยเกิร์ตแห้งติดหน้าติดตาไปหมดแล้วอาบน้ำแพนเค้กที่เหลือเราจะเอาใส่ตู้เย็นหรือว่าแช่แข็งไว้ก็ได้
ไป
จะได้ไม่ต้องตื่นมาทำแต่เช้าทุกวัน ระหว่างที่รอแม่ปัดกวาดเช็ดถูก็เป็นเวลาพักผ่อนตามอัธยาศัย แต่ลูกสาวบอกว่าวันนี้ขออนุญาตไม่พักนะคะ ขออนุญาตเต้นแล้วก็หมุนตัว สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน รอบ เอายังไงก็เอาเถอะตามใจอย่าล้มหัวฟาดก็พอ ถึงเวลาพาไปเดินเล่นสูดอากาศสดชื่นให้เต็มปอด ทุกคนเชื่อไหมว่าการต่อสู้กับอากาศที่หนาวเหน็บนั้นยังไม่เหน็ดเหนื่อยเท่ากับการใส่เสื้อผ้าให้ลูก อากาศติดลบแบบนี้ชุดกันหนาวหลายชั้นมาก ชั้นที่หนึ่งเป็นเสื้อผ้าที่ทำมาจากขนสัตว์ให้ระบายอากาศได้ดี หรือใครจะใช้เป็น Heattech ก็ได้ ชั้นที่สองหนาขึ้นมาหน่อยเป็นเสื้อและแจ็คเก็ตขนแกะ ชั้นที่สามเป็นชุดกันหนาวที่สามารถกันน้ำกันลมกันฝนได้ แต่กันลูกดื้อไม่ได้ ใส่แล้วก็ยังดื้อเหมือนเดิม ถุงเท้าถุงมือก็ต้องสองชั้น เนื่องจากวันนี้มีหิมะฝนและลมกระโชกแรง ก็เลยต้องใส่เสื้อผ้าแบบจัดเต็มมันหนาวมาก แต่อากาศกี่องศาจำไม่ได้ เพราะว่าคลิปเนี่ยถ่ายไว้หลายวันแล้วก็มาพากย์ทีหลังถ่ายเก็บไว้แล้วก็มาพากย์เสียงทีหลังทุกคนเข้าใจไหมมันก็เลยไม่ได้จดไว้ว่าอากาศมันกี่องศา งั้นลืมเรื่ององศาไปก่อนพูดเรื่องอื่นดีกว่า ที่บอกว่าเป็นการใส่ชุดที่เหน็ดเหนื่อย เพราะว่ามันไม่ได้ยืนใส่อย่างเดียวไง ใส่ไปด้วยวิ่งจับลูกไปด้วย แม่ก็ใส่ลูกก็วิ่งแม่ก็ใส่ลูกก็วิ่งแม่ก็ใส่ลูกก็วิ่งวนอยู่อย่างนี้จนจักกะแหลเปียก นั่นเด็กชายออสการ์รู้งานมากพอเห็นแม่ใส่พี่สาวเสร็จมาต่อคิวรอเลย ไม่ใช่อะไร เมื่อไรจะเสร็จผมง่วง
ของเด็กชายออสการ์ก็สามชั้นเหมือนกันเหมือนที่กล่าวมาข้างต้นนั่นแหละ แม่ลืมกดถ่าย ทีแรกคิดว่าถ่ายมากดดูเอ้าไม่ได้กดถ่ายไปหมดแล้วร่างกายสมองสมอง ยังไม่เสร็จนะต้องเอาเด็กชายออสการ์มานั่งประจำที่ก่อน แล้วแม่ก็ไปใส่อุปกรณ์กันหนาวของตัวเอง ตรงนี้แหละที่แม่ต้องใส่ให้เร็วใส่ให้ไวเพราะถ้าทำไม่ได้ลูกจะรอ คือชุดมันหลายชั้นไง รอนานมันก็เหงื่อแตกแล้วก็หงุดหงิดแล้วก็จะกรีดร้อง เอาไปค่ะ เสร็จแล้วก็แบกกันลงไปที่โรงจอดรถหรูของเรา และพอมาขึ้นรถเข็นก็ต้องอยู่ในถุงดำๆนั่นนั่นคือถุงกันหนาวนะคะ รถหรูเปิดประทุนของเราพร้อมแล้วออกเดินทางได้ ออกมายังไม่ถึงครึ่งทางลูกสาวดิฉันโดนสกัดด้วยก้อนน้ำแข็งจะหอบน้องก้อนไปด้วย แม่บอกว่าพักก่อนให้วางไว้ก่อนกลับค่อยมาเอา ก็เลยต้องทำใจล้ำลาสั่งเสียกันอยู่พักใหญ่ จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ก็คือสนามเด็กเล่นและซูเปอร์มาร์เก็ต ย่าจะมานอนด้วยแล้วขี้เกียจทำกับข้าวก็เลยคิดว่าจะไปซื้อไก่อบมาไว้กินตอนเย็น บ่ายวันศุกร์ในซูเปอร์มาร์เก็ตที่สวีเดนก็คือแถวยาวมาก จ่ายเงินเสร็จแล้วก็มานั่งกินไอติมอยู่หน้าร้าน กว่าลูกสาวจะกินไอติมเสร็จพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว
คงไม่ได้ไปแล้วสนามเด็กเล่น
จากคลิปที่ลูกสาวอาละวาดร้องไห้บนรถเมล์
หลายคนสงสัยว่าทำไมดิฉันใจเย็นมาก ทำไมไม่ฟาดไปสักหนึ่งทีจะได้เข็ด
การตีเด็กเป็นสิ่งผิดกฎหมายที่สวีเดน
ไม่ใช่แค่ตีไม่ได้นะ จะมาพูดเสียงดังข่มขู่ทำร้ายจิตใจเด็กก็ไม่ได้เช่นกัน แล้วอยู่ในที่สาธารณะไงดิฉันอายคนมาก ถ้าอยู่บ้านแบบไม่มีคนเห็นละตีได้ไหม อยู่บ้านก็ตีไม่ได้เช่นกัน เพราะถ้าเกิดมีรอยฟกช้ำหรือว่าเด็กไปเล่าให้ครูที่โรงเรียนฟัง เขาจะ take action อย่างไวอาจจะรุนแรงถึงขั้นเราไม่มีสิทธิ์ดูแลลูกเลยอีกตลอดไป
ซื้อไก่เสร็จแล้วก็พาลูกจ้ำเดินกลับบ้านอย่างไว
ไม่ใช่จะรีบไปไหนนะ จะรีบไปเก็บบ้าน จะเอาหน้านิดนึงย่าจะมา ผักชีโรยหน้าที่แท้ true แต่ใด ๆ คือลูกดิฉันหลับทั้งคู่
วันนี้
ก็เลยได้รับบทนางแบกอีกแล้ว
แบกเด็กชายออสการ์ขึ้นไปก่อน
แล้วก็ลงไปแบกลูกสาว
ปัดกวาดเช็ดถูไปได้นิดหน่อยเอาย่ามาแล้ว
ถึงเวลารับประทานอาหารเย็นได้
เนื่องจากไก่อบที่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตมีรสชาติเค็มมากของคนสวีเดนส่วนใหญ่ก็คือไม่เน้นอร่อยเน้นเค็ม
อาหาร
เด็กชายออสการ์ก็เลยได้กินไก่ที่ป๊าป๊าทำไว้ให้แทน
ก่อนหนึ่งขวบไม่ควรให้กินเค็ม
มื้อเย็นวันนี้เราก็เลยกินกันง่ายๆ แค่ข้าวกับไก่อบแล้วก็บรอกโคลีนิดหน่อย วันนี้ที่ย่ามานอนด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องไปโรงพยาบาลแต่เช้า ก็เลยจะฝากเอลิซาไว้กับย่า
ทานอาหารเย็นเสร็จแล้วก็หลับกันทั้งบ้านเลย
นอนเร็วมากเพราะย่าก็เหนื่อยเหมือนกันเพิ่งเลิกงานมา
ดูมาจนจบคลิปแล้วหลายคนรู้สึกแปลกตาไหม
คลิปนี้ดิฉันถ่ายเป็นแนวนอนครั้งแรก
ขอความเห็นได้ไหมควรถ่ายเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งดี
คอมเมนต์มาบอกจะเป็นพระคุณอย่างมาก
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย